เครื่องนี้เกิน 300,000 จะเป็นยังไง มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเครื่องที่มัน เกิน 300,000 นะพูดตรงๆเลย เกิน 300,000 305,770 จาก iHAVECPU ซึ่งถือว่าต้อนรับเดือนพฤษภาคมเนาะด้วยเครื่องที่ราคานั้นโหดที่สุด แต่ว่าโหดแบบมีที่มานะครับ โหดแบบมีที่มา โหดแบบมีความเป็นไปได้ในความโหดดังนั้นเนี่ย วันนี้เราจะมาคุยกันครับกับเครื่องราคาระดับ 305,000 ตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าเฮ้ย นี่แม่งสุดว่ะ เลยต้องเอามาถ่ายคลิปด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว layout ของแต่ละเครื่องเนี่ยคือผมพูดตรงว่าเครื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจากความโหดในแบบของมันโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีชุดน้ำระบบเปิด ไม่จำเป็นต้องมีอะไรที่มันแบบซับซ้อนเลยดังนั้นเครื่องนี้ออกมาในแนวตู้ปลาแล้วก็มันคือ Hyte เนาะ Hyte Y70 Touch Infinite นั่นเองนะครับ ซึ่งเราน่าจะรีวิว น่าจะประกอบกันไปเกินเป็นร้อยๆเครื่องแล้วสำหรับ Hyte Y70 ตรงนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว Hyte Y70 เป็นเคสที่ถูกเลือกมาก เพราะว่ามันจะมีจอ 2 และด้วยความที่มันเป็นขนาดหน้าจอแบบ 14.9 นิ้วนี่มันใหญ่มากนะ 2.5K 60 Hz แล้วรองรับ touch screen อีกนะ 5 multi touch เนี่ย แล้วมุมองศามันได้นึกออกไหม ถ้าองศาอยู่ข้างหน้าก็คงไม่ดู แต่นี่คือมันเหมือนกับว่าถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้ เราหันมาปุ๊บนึงเราก็จะเจอจอ เห็นไหม แล้วจอก็คืออยู่ในขนาดที่มันพอดีพอดีเกินไป ไม่ได้เล็ก ไม่ได้ใหญ่เกินไป เห็นไหม มันพอดี เห็นไหม เราหันมาก็เจอ เราหันมาก็เจออะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่า มันเป็นตัวที่ represent รสนิยมเจ้าของเครื่องได้เป็นอย่างดี เอกลักษณ์ความชอบของเจ้าของเครื่องได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ โอเคไหม Hyte Y70 Touch Infinite ตัวนี้ CPU AMD Ryzen 9 9950X นะครับ 16 core 32 thread คราวนี้นะครับ CPU สุดแล้วเนอะโอเค สุดในระดับหนึ่งเมนบอร์ดเป็น ROG ตัว Crosshair X 870E ตัว Hero อันนี้คือตัวปิด หมายความว่าในบรรดา ROG อาจจะมีรุ่นที่แรงกว่านี้อาจจะมี Formula อาจจะมี Extreme อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเท่าที่ผมมีหรือว่าในประเทศไทยเนี่ย ถ้าคุณอยากได้บอร์ด ROG AM5 อ่ะ อันนี้แหละคือตัวบนสุด ข้างหลังมีbackplate ต่างๆนานาภาคจ่ายไฟแม่งโคตรเยอะนะครับ Q Release 8 pin 2 ช่อง Debug Code ปุ่ม Start มี Flex Key M.2 5.0 บอร์ดเนี่ยแม่งหนักเป็นโลแล้วเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมี backplate มาด้วยดังนั้นเนี่ยนี่คือเมนบอร์ดสำหรับ CPU AMD ที่ดีที่สุดแล้วจาก ROG Crosshair X 870E ตัว Hero นั่นเองนะครับ คราวนี้ชุดน้ำระบายความร้อนเห็นไหม CPU ถูกใส่ลงเมนบอร์ด CPU ร้อนชุดน้ำต้องดีดังนั้นชุดน้ำก็เป็นไปตามคาด ROG Real Gen 3 360 ARGB อันนี้ก็คือโหดเหมือนเดิมเนาะมีจออะไรทุกอย่างอันนี้น่าจะไลฟ์บ่อยแล้วนะครับเป็นตัว Extreme Extreme คือมีการปรับปรุงจากรุ่นเก่า เช่น จอใหญ่ขึ้น ปั๊มดีขึ้น หม้อน้ำใหญ่ขึ้น ทุกอย่างคือดีขึ้นหมดเลย จอชัดขึ้นเป็น IPS แล้วนะครับ แล้วก็มันได้ปั๊มจาก Asetek มันคือ Gen 8 V2M นะครับ คือท็อปสุดละนะครับ หน้าจอทุกอย่างข้างในมี Embedded Fan มีพัดลม มีข้างในทุกอย่างครบอยู่แล้วนะครับ อันนั้นนี่คือชุดน้ำที่ดีที่สุดใน ROG Real Gen 3 360 ARGB RAM ดีที่สุดใน Corsair Corsair Dominator Titanium เรียบง่าย น้อยแต่มากจริง ๆ เห็นไหม 64 กิก bus 6,400 MHz CL โคตรต่ำ แล้ว Made in ไต้หวันนี่แหละ Corsair Dominator Titanium RAM ที่อยู่ใน tier บนสุดของ Corsair ครับ การ์ดจอวายเห็นรุ่นนี้ก็ไม่ต้องพูดแล้วเนาะ ROG Astral GeForce RTX 5090 นะ 4 พัดลมใช่ไหม1 2 3 4 ตัวการ์ดเนี่ยตรงนี้คือมันเป็นเหล็กทั้งหมดเลยครับ การ์ดหนามาก พวกฟิน พวกตัว Vapor Chamber หรือว่าพวก PCB ต่างๆเขาทำมาดีมากๆ ดังนั้นเนี่ยสมราคาแรงสวย โหด แพง ดุนั่นเอง นี่คือ ROG Astral GeForce RTX 5090 คราวนี้ตัว Power Supply ฮะ Aorus 1200 วัตต์ Platinum AP 1200M 1200 วัตต์ 80 วัตต์ Platinum อันนี้จะมีหน้าจอด้วยนะ นั่นก็คือเหลือเฟืออยู่แล้วสำหรับ Power Supply ครับ 1,200 วัตต์ครับ 80 Plus Platinum จาก Aorus นั่นเอง Storage อันนี้เยอะหน่อย Storage เนี่ยเป็น WD Black Read 7,300 เมกทั้ง 2 ตัวใช่ไหมอันนี้ความจุทั้งหมด 4 เท 4 เท Read 7,300 ตัวเดียวก็ว่าโหดแล้ว แต่อันนี้คือ 2 ตัวกลายเป็น8เทราไบต์ที่ read speed 7,300 เมกก็คือสุดแล้วล่ะสำหรับ WD Black SN 850X เป็นต้นก็ประมาณนี้ ถ้ายังไม่พอนะ จะมี accessory เพิ่มเติมอีกก็คือ Lian Li Unifan SL Wireless ซึ่งมีแบบมีจอ แล้วก็แบบไม่มีจอไปด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ Reverse Blade เนี่ยก็คือไม่มีจอเนี่ยลมพัดมาอีกด้านหนึ่ง แต่อันเนี้ยจะแอบฟังอยู่ข้างในนี่นี่นี่หนึ่งสองสามตัวนี้อยู่ข้างล่าง เพราะว่าเวลาเราปิดเข้าไปใช่ไหมครับ ตรงนี้ไหลเข้าไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ดังนั้นอากาศจะ ร้อนเข้ามาใต้ล่างตรงนี้แทน อีก 3 ตัวนี้นะด้านข้างเคส 3 ตัวนี้เนี่ยจะเป็น LCD และเป็นตัว reverse blade อันนี้เราสามารถปรับแต่งได้ผ่านทางของ Lian Li LKX 3 เป็นต้น ดังนั้นอากาศจะไหลเข้าทางนี้ชึบไหลเข้าเคสทางนี้ชึบไหลออกมี 4 ตัว ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็ทำให้ทั้งระบบมันค่อนข้างเย็นพอสมควรนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้จะติอะไร เพราะมันดีอยู่แล้ว ตามราคาครับ 305,000 ทุกอย่างบ่งบอกเลยกลายมาเป็นเครื่องนี้ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้จะไม่เวอร์เท่าไหร่เท่าที่ผมดูนะ ผมชอบ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมีความเป็น ROG ดี พอมันรวมแล้วมันสุดดี เมนบอร์ดแม่งสุด ชุดน้ำแม่งสุด การ์ดจอแม่งสุดนะแรมก็สุดในแบบของมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเคสก็สุดนะ เอาจริงแล้วเคสไฮเนี่ยดีกว่านี้ไม่มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพตามเงินตามราคา แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าคุณอยากประกอบแบบ100,000 200,000 50,000 60,000 70,000 ประกอบได้หมดครับที่ iHAVECPU เพราะผมเองนั้นไม่ได้แบบว่า limit ว่าเอ้ยลูกค้าต้องประกอบแค่แพงๆเท่านั้นเครื่องประกอบถูกๆโอ้ยผมเอาหมด ไม่เกี่ยง เพราะว่าลูกค้า ก็คือลูกค้าเหมือนกัน ความต้องการของคนเราอาจจะไม่เท่ากัน แต่ทุกคนนั้นมีสิทธิ์ที่ซื้อของที่ตัวเองอยากได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็พอดีดีกว่านั่นเองนะครับ ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยจาก iHAVECPU ครับ และโอกาสหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ